พอหนูฝันว่าหนูไปงานไหนไม่รู้อะ แล้ว ก่อนหน้านี้มีการถ่าย YouTube ไว้ว่าแบบ เออเราชอบพี่ลุคเนี้ยพี่เหมือนนางเอกเกาหลีเราเราชอบเขาเป็นแต่งใสๆทำผมเบาๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เข้ามาลุคนั้นเลย
อืม
ยิ้มให้แล้วแบบ หนูว่าหนูก็เข้าไปกอด ไปกอดแล้วเหมือนเหมือนหมาฟัดเจ้าของอะพี่
เออ ๆ ไม่ได้เจอนาน
ฟัดแม่งล้มลงไปเลย
เออ
จริงแล้วแบบอารมณ์แบบว่าเออพอแล้วพอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
บอกไม่กูคิดถึง
ค่ะ
อยู่อย่างนี้เลยแค่นั้นเองที่ฝัน แต่แต่ลงไปฟัดนางนานมากคือกอด
อือ ๆ ๆ
แต่หนูว่าไปไหนไม่รู้สักอย่างเหมือนหอประชุมใหญ่ๆสักที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมๆแต่เหมือนเรื่องจริงมาก
อืมแต่หนูเออแต่หนูเจอมันหนูไม่พูดอะไรเลยหนูรู้หนูคิดถึงอย่างเดียวเท่านั้น
ค่ะ อืม ๆ เขามาบอกอะไรในฝันบ้างไหม เป็นรหัสหรือว่าเป็นอะไรคะไม่เลยใช่ไหม?
ไม่ไม่ค่ะ ไม่ต้องบอกก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาเองได้
อืม มั่นใจว่าเจอแน่
จะเจอมากเจอน้อยเท่านั้นเองค่ะแต่ขอให้รู้ความจริงอย่างเดียวเท่านั้น
ค่ะ ได้คุยกับคนบนเรือไหม หลังจากเกิดเหตุการณ์นะคะ
ไม่เคยรู้จัก
ไม่รู้จักเลยเหรอ ผู้จัดการส่วนตัวของโมคุณก็ไม่รู้จักเหรอ
รู้จักค่ะ
เคยคุยไหม?
พี่ติ๊กก็รู้จักมา
อืม
ก็เกือบสิบแต่รู้จักคนเดียวไงที่เหลือไม่รู้จัก
ได้คุยไหม หลังจากวันที่เกิดเหตุไม่เคยคุยกันแม้แต่แอะเดียวเลยเหรอ?
คุยกันบ้างนิดหน่อย คุยกันบ้างวันที่เจอที่นิติเวชก็คุยกันแต่เราก็ไม่ได้อะไร
ค่ะ
ก็ไม่ได้อะไรกับเขา
อืม
ก็หนูบอกแล้วว่าหนูไม่ได้จะไปเอาผิดใครหนูไม่ได้จะไปแบบใส่ความใครว่าใครอันนู่นนี่นั่นอยากรู้ความจริง
อือ ๆ ๆๆค่ะ แค่นั้น
อืม
เบิร์ตเข้ามาปรึกษาอะไรคุณบ้าง เห็นเขาพักหลังๆมีคลิปที่บังแจ็คเอาออกมานะ อันนั้นตัดต่อไหมคะ?
อันนั้นไม่ทราบค่ะเพราะว่า หนูบอกก่อนว่าหนูจะคุยกับพี่เบิร์ตเฉพาะเวลาที่มีข้อมูลอะไรที่จำเป็นที่
ค่ะ
เราควรจะบอกเขาเราถึงโทรหาเขาแต่ว่า ประจำวันอะไรเงี้ยหนูไม่เคยไปยุ่งวุ่นวายชีวิตส่วนตัวเขาเลยค่ะ
อืม เขาก็เป็นคนเงียบๆอย่างที่เราเห็นอยู่เนาะ
ค่ะ ถ้าหนูมีอะไรจำเป็นหนูจะโทรหาเขาโดยตรงเอง
แล้วมันมี นี่ถามด้วยความรักครับ มันมีคลิปที่ ที่ปล่อยนะครับ ทุกคนเขาสงสัยว่าบังแจ็คตัดต่อ จริงๆแล้วมันเป็นคลิปการสนทนาระหว่างเบิร์ตกับบังแจ็ค เป็นคลิปสนทนาจริงๆไหม หรือว่ามันผ่านการตัดต่อ
ไม่ทราบค่ะ ไม่ทราบเพราะว่า หนูยอมรับว่าหนูคุยกับบางแจ๊กจริงแต่หนูก็ไม่เคยไป ไปก้าวก่ายเรื่องอื่นในชีวิตเขาอะค่ะ
ค่ะ
ก็เขาบอกอะไรก็
อืม
ก็เก็บไว้เป็นข้อมูล
อืมอืมอืม ได้คุยล่าสุดกับบังแจ็คเรื่องอะไรคะ จริงๆหลายคนเขามองนะครับ ถามไม่ได้ไม่ไม่ได้หมายความว่าคิดนะ ถามเพื่อให้เหตุผลมันออกว่า หลายคนว่ามองว่าบังแจ็คเป็นผู้ร้าย อีกคนก็แบบว่าเป็นผู้ก่อการดี ในมุมเราที่เราอยู่อินไซต์นะคะ
คืออย่างนี้ค่ะมัน โมไม่ได้มองว่าใครมุ่งร้ายมุ่งดี
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเขาให้ข้อมูลอะไรที่ดีกับเราได้ เราจะขอบคุณมาก
ซึ่งทุกวันนี้มีไหม
ก็ค่ะ
เหรอ เสียใจนะแล้วเป็นกำลังใจให้พวกคุณนะตามหาอยู่สม่ำเสมอใช่ไหม
แล้วในวงการบันเทิงอ่ะ หนูเอาพี่โมขึ้นหิ้งไว้แค่คนเดียวอ่ะ พี่คิดสภาพดิว่าหนูรักมันขนาดไหน
อืม
หนูไม่เคยตีเสมอว่าเป็นเพื่อนมันเลยนะ
อืมอืมอืม
หนูทำตัวเป็นน้อง หนูทำตัวเป็นบริวารที่ดีของมันตลอดเลย
อืม ค่ะ อืม
อืม
วันนี้ยังจำโมเมนต์เหล่านั้นได้อยู่เลยเนาะ วันที่เขาอยู่เนาะ
ใช่ ใช่
จำวันที่เข้าไปใน ดูโทษนะครับดูศพของแตงโมไหมจำวันนั้นได้ไหม
ได้ค่ะ
คิดว่ามันคือเรื่องจริงไหมคะวันที่เข้าไปก้าวแรกเนี่ย
ยอมรับความจริงได้แล้วค่ะ
จำภาพนั้นมันอยู่ติดตาอยู่ไหมคะ
เห็นยังไงก็เป็นพี่เรา หนูไม่ได้สนใจว่า สิ่งที่หนูเห็นคืออะไรอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
นี่คือพี่ พี่ก็คือพี่
อืม
ถ้าอนุญาตให้หนูกอดได้หนูกล้านะ หนูบอกก่อน หนูไม่ได้กลัวไม่ได้อะไรเลย ถ้าเป็นพี่นะ
สุดท้ายแล้ว โมอมีนาไม่ต้องตอบไม่ต้องพยักหน้าไม่ต้องยิ้มไม่ต้องอะไรนะครับฟังคำถามพี่เฉยๆแล้วเราจะจบไปด้วยประโยคเหล่านี้ คดีนี้หลังจากนี้นะครับมันจะเป็น คดีอุบัติเหตุหรือฆาตกรรม ปลายทางมันจะเป็นแบบไหน นี่คือคำถาม ที่คุณไม่ต้องตอบนะครับ วันนี้ยินดีที่ได้คุยกันขอบคุณนะครับโมอมีนา
โอ้ค่ะ ขอบคุณค่ะ